สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีการกำหนดการตั้งค่า LOA นะครับ เพื่อใช้งานใน KTB Corporate Online นะครับ ให้คุณล็อกอินเข้ามานะครับที่ Admin หนึ่ง นะครับ ล็อกอินเข้ามา Admin หนึ่ง พอเข้ามาหน้า Admin หนึ่ง นะครับ ให้คุณเข้ามาที่เมนูนี้นะครับ คลิกเข้าไป แล้วเลือกที่ LOA นะครับ ตัวนี้ให้คุณคลิกเลือก LOA จะมี LOA ตัวนี้นะฮะ อัปโหลดกับ Financial นะครับ ตั้งทีละตัวก่อนนะครับ ตอนแรกตั้งที่อัปโหลดก่อนนะครับ อัปโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ให้คุณใส่วันที่คุณทำรายการลงไป ส่วนว่าวันนี้วันที่ สิบเอ็ด นะครับ และ สิบเอ็ด ศูนย์สาม สองห้าหกสี่ นะครับ ทำครั้งที่หนึ่งก็ใส่หนึ่งลงไปนะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ เลือกตัวนี้นะครับ ถ้าคุณจะเลือกเป็น KTB iPay Direct หนึ่งศูนย์ ก็เลือกตัวนี้นะครับ ตัวที่สองให้เลือกตรงนี้นะครับ ให้เลือกตัวนี้ จากนั้นให้ใส่ศูนย์หรือและตัวลิมิตตัวนี้ให้ใส่ สามารถใส่จนเต็มช่องได้นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้ามี Authorize หนึ่งคนก็ใส่หนึ่งนะครับ Authorize สองก็ใส่สองนะครับ แล้วกด add ก่อนนะครับ กด add ตัวนี้ กด add นะครับ อย่าลืมกด add ก่อนนะครับ อย่าลืมกด add ก่อน พอกด add เสร็จนะครับ ให้คุณมาที่ submit ตัวนี้นะครับ กด submit เพื่อส่งไปให้ Authorize เป็นคนอนุมัติการกำหนด LOA นะครับ เพื่อใช้งานนะฮะตัวอัปโหลด ส่วน Financial นะครับ ก็มาที่ Financial ตัวนี้นะครับ เราก็เลือก Financial ตัวนี้ให้เลือกเป็น Account ตัวที่หนึ่งนะครับ เลือกตรงนี้เป็น All ใส่จำนวนเงินลงไปนะครับ ที่เราจะโอนนะครับ มีกำหนดกลุ่ม A กี่คน หนึ่ง คนก็ใส่หนึ่ง แล้วก็กด add นะครับ ตัวนี้ใส่หนึ่ง แล้วก็กด add ก่อน หลังจากกด add เสร็จเราก็กดตัวนี้นะครับ ทุกครั้งอย่าลืมกด add นะครับ กด add ก็คือตัวนี้ กด add ตัวนี้นะครับ แล้วกด submit นะครับ เพื่อส่งให้ Authorize เป็นคนอนุมัติรายการในการทำกำหนด LOA เพื่อใช้งานใน KTB Corporate นะครับ ตอนก็จะมีตัวอัปโหลดกับ Financial นะครับ ตัวอัปโหลดก็เซตค่าตามนี้นะครับ ดูได้ Service นี่ฮะ เซตตามนี้ ตัวแรกเราลบทิ้งไปก็ได้นะครับ เซตตามนี้นะครับ อันนี้ทดสอบให้คุณดูนะครับ วิธีการถ้าผิดเราก็กดลบเลยนะครับ ถ้ารายการไหนผิดเราก็กดลบไป ให้เหลือไว้เฉพาะรายการที่เราจะทำรายการอยู่ จากนั้นก็กด add แล้วก็กด submit นะครับ ทุกรายการเราต้องกด submit ไป วิธีการกำหนด LOA เพื่อใช้งานครับผม